สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับการพยากรณ์อากาศ ภาคใต้ฝั่งตะวันตกและทะเลอันดามัน จากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคใต้ฝั่งตะวันตก ประจำวันพุธที่ สิบแปด กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า วันนี้อยู่กับดิฉันธันวรัตน์เมืองโคตร สภาพอากาศบริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันตกจะเป็นอย่างไร มารับชมกันได้เลยค่ะ ลมตะวันออกกำลังปานกลาง พัดปกคลุมบริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันตกและทะเลอันดามัน ส่งผลให้ลักษณะอากาศบริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันตก มีฝนฟ้าคะนองกระจายเป็นแห่งๆ ในตอนบ่ายและค่ำ ส่วนมากบริเวณจังหวัดระนอง พังงา ภูเก็ต และสตูล อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบสองถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียส สำหรับคลื่นลมในทะเลอันดามัน ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร ห่างฝั่งคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร และบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ขอให้ชาวเรือระมัดระวังในการเดินเรือ และหลีกเลี่ยงการเดินเรือในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองค่ะ สามารถติดต่อสอบถามลักษณะอากาศเพิ่มเติมได้ที่ ศูนย์ เจ็ด หก สาม สอง เจ็ด หนึ่ง เก้า หนึ่ง ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง จบการรายงานพยากรณ์อากาศจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคใต้ฝั่งตะวันตก พบกันใหม่วันพรุ่งนี้ สวัสดีค่ะ
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงาน เพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศ แจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่แจ้งข่าวฉับไวใส่ใจปวงชน